ได้คุณทร
ใช่
คิดภาพตามน้าโอนะเหมือนกับว่าต้นหญ้าต้นหนึ่งที่กำลังจะงอกขึ้นมาแล้วเราเอาไม้กระดานไม้กระดานนั้นคืออ่าไขมันบนชั้นหนังศีรษะ
อืม ถูกต้องเลยครับ
แล้วเส้นผมมันไม่สามารถที่จะสู้แทงขึ้นมาได้ก็เลยทำให้คุณทรเริ่มหัวล้านนั่นเองนะแต่ว่าแชมพูแฟเน็ตมีความสามารถพิเศษมากๆเลยนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการชะล้างไขมันบริเวณหนังศีรษะนะคะอ่ะและยังไงถ้าคุณทรอยากลองใช้เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายเพราะเราให้สิบสายเลยสำหรับใครที่โทรมาปรึกษานะคะในเรื่องของเส้นผมนะให้ลองใช้แชมพูแฟเน็ตดูแต่ว่าสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเส้นผมก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์นี้เหมือนกันนะคะศูนย์
อ่าถูกต้อง ใช่
แปด สาม ห้า สี่ หก สี่ ห้า หนึ่ง หกนะคะหรือว่าศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด หกนะคะคุณทร
ครับครับครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวจะแนะนำคุณทรนิดนึงนะครับจริงๆแล้วก็คืออย่างนี้ฮะตอนนี้เนี่ยถามว่า
ค่ะ
ปัญหาแบบนี้จริงๆแล้วดูแล้วเหมือนหนักนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
อ่า
Farnes จะมีเทคนิคนะ
อ่ายังไงคะ
เทคนิคก็คือง่ายๆครับคือคุณทรต้องสระผมทุกวันได้ไหม
คุณทรคะ
ครับ
ค่ะคุณทรเวลาคุณทรอาบน้ำเนี่ยสามารถที่จะสระผมโดยใช้นะคะแชมพูแฟเน็ตทุกๆวันได้หรือเปล่า
อ๋อได้ฮะ
อ่าถ้าได้นะฮะตรงจุดนี้ถ้าคุณมีอาการแบบนี้มีหนังศีรษะมันมากเนี่ยนะฮะก็คือสระผมนะฮะวันทุกวันนะครับสมมติว่าอย่างวันละรอบก่อนแล้วกันอ่านะครับ
อ่า ค่ะ อ่า
ก็รอบหนึ่งก็สองครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรกก็สระตามปกติแล้วก็ล้างออกนะครับครั้งที่สองนะครับสระด้วยแชมพู
อืม
Farnes อีกทีหนึ่งแล้วก็ทิ้งเอาไว้
ค่ะ ครั้งแรกสระแล้วคุณทรไม่เห็นว่าแฟเน็ตไม่มีฟองไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินั่น่คือเรื่องปกตินะคะแต่ว่าครั้งแรกสระปุ๊บล้างออกเลยแต่ว่าพอใช้ซ้ำครั้งที่สองเนี่ยนะคะคุณทรพยายามทิ้งไว้สักนิดหนึ่งนะให้แฟเน็ตไปช่วยในเรื่องของการชะล้างไขมันบนหนังศีรษะนะคะแล้วก็ล้างออก
ใช ใช่ และล้างออก
ใช่แต่ว่าถ้าทำทุกๆวันต่อเนื่องนะคะคุณทรต้องบอกเลยนะว่าต่อเนื่องทำมาเดียวไม่สามารถที่จะช่วยได้แน่ให้เวลากับแฟเน็ตนิดหนึ่ง
ครับ
ครับครับครับ
ฮะคะ
ครับครับ
นะคะอย่างนี้เลยคือเทคนิคที่คุณสินชัยบอกนะคะ
ฮะ
อ่ายังไงถ้าสมมุติว่าคุณทรยังรู้สึกว่าสงสัยอยู่ก็สามารถที่โทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วยทิ้งเบอร์โทรไว้เพราะว่าเดี๋ยวคุณสินชัยเนี่ยจะลองส่งแฟเน็ตไปให้คุณทรได้ลองใช้ก่อนนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะแต่ว่าต้องสัญญาก่อนว่าต้องใช้ทุกวันอย่างต่อเนื่องนะ
ครับครับได้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณทรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่าแต่ละคนมีปัญหาที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ปัญหาที่พบมากของผู้ชายก็คือเรื่องหนังศีรษะเริ่มมันแล้วก็ทำให้ผมร่วงและหนังศีรษะล้าน
ใช่ครับ
แต่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการบางคนให้ความสนใจในเรื่องของการทำสีผมดัดผมยืดผมนะคะก็เลยทำให้ผมแห้งเสียแตกไปอย่างป้าโออย่างเงี้ยนอกจากจะทำสีแล้วนะคะหรือว่าเจอความร้อนทุกๆวันเลยบางวันก็อยากผมตรงบางวันก็อยากจะผมลอนบ้างก็เลยทำให้ผมแห้งเสียแตกไปแต่ว่าต้องบอกเลยยกความดีความชอบให้แฟเน็ตจริงๆนะคะสามารถช่วยได้จริงๆในเรื่องของการชะล้างสารเคมีต่างๆของเส้นผม
ใช่ แล้ววันนี้คุณตั้งโอผมมีอะไรที่พิเศษนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย
คือ
ก็คือเดี๋ยวตอนท้ายๆรายการนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเดี๋ยวคุณตั้งโอลองดู
ค่ะ อ่าขออนุญาตนะคะอ่า ตึง
ถามว่า
นี่เลย
นี่ครับถามว่าเคสแบบนี้นะครับ หนักไหมครับ
นะคะ หนักมากโคม่า ไอ ซี ยูค่ะ
ไอซี ยู นะฮะแต่ว่าดี
<laughs> เพราะว่าไม่เหลือแล้วเลย
ไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
คนคนนี้เขาก็มีตัวตน
อ่าอยู่
อยู่ที่ไหนก็ตอนนี้อยู่กรุงเทพ
อ่า
นะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะขอมาเป็นแขกพิเศษ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับ
คุณสินชัยกำลังจะบอกว่าผู้ชายที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้เนี่ยอาจจะมาอาทิตย์หน้าแล้วต้องมาเล่าเกี่ยวประสบการณ์ในการใช้แฟเน็ต
ถูกต้อง
ว่าแฟเน็ตสามารถช่วยพลิกชีวิตจาก เขาไม่มีผมแล้วนะตอนนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มน้อยลงทุกทีทุกทีแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็จะทำให้มีผมที่ดกดำขึ้นมาได้เดี๋ยวก่อนจะปิดเบรกนี้เราขออนุญาตรับอีกหนึ่งสายแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวันชลบุรีนะคะโหชลบุรีดูเราเยอะเหมือนกัน
โอ้ครับขอบคุณครับ
นะคะคุณวันค่ะคุณวันมีปัญหาในเรื่องของเส้นผมและหนังศีรษะจะปรึกษาคุณสินชัยเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ ผมร่วงอะค่ะ
ผมร่วง
ครับ
ค่ะ
อ่า
ผมร่วง ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามค่ะ
โอ
สี่สิบ้สาม
แล้วผมสั้นผมยาวครับ
ผมยาวค่ะ
อ่าฮะแล้วหนังศีรษะ
มัน
มัน
เออก็มันนิดหน่อยอะค่ะ
ใช่ครับจริงๆแล้วหมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำสีผมมานานนะครับก็จะมีหนังศีรษะมัน
ไม่เคยทำค่ะ
นะฮะแล้วก็เส้นผม เขาเรียกว่าเส้นผมเล็กเบาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
และตอนนี้หนังศีรษะ เส้นผมร่วงจนกระทั่ง เห็นหนังศีรษะมากไหมครับ
ไม่ไม่เห็นมากอะตรง
ไม่เห็นมากงี้ง่ายครับผมก็เอาแชมพู Farnes ลองไปใช้ดูก่อนนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถที่จะดีท็อกนะครับสารเคมีที่คุณวันใช้นะฮะตั้งแต่ในอดีตมานะครับก็จะทำให้อันดับแรกคือลดอาการหลุดร่วง
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าแล้วก็ลดอาการของอาการหนังศีรษะมัน
ค่ะ
ใช่
พออาการของหนังศีรษะมันไม่มันแล้วผมก็จะไม่ร่วง
ค่ะ
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันมันจะมีช่วงของการผลัดผม
ผลัดผมถูกต้อง
นะคะผมที่ที่กำลังจะงอกขึ้นมาใหม่ก็จะงอกได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันไม่มีไขมันอุดตันหนังศีรษะ
ครับ
นะคุณวันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของผมบางแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าต้องใช้แฟเน็ตอย่างต่อเนื่อง
ทุกวัน
ทุกๆวันเลยอย่างน้อยตื่นมาตอนเช้าอาบน้ำเนี่ยสระผมด้วยแฟเน็ตเลยแล้วก็มีเทคนิคอย่างที่คุณสินชัยบอกนะคะว่าครั้งแรกเนี่ยสระถ้าไม่ถ้าไม่เห็นฟองของแฟเน็ตเนี่ยไม่เป็นไรไม่ตกไม่ต้องตกใจนะคะก็ล้างออกปกติแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยถ้าได้ใช้แล้วนะคะก็พยายามที่จะทิ้งเพื่อให้แฟเน็ตเนี่ยเขาได้ทำปฏิกิริยากับไขมันบนหนัง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ศีรษะนะคะแล้วก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าถ้าใช้อย่างต่อเนื่องจริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาการมันของหนังศีรษะนะคะหรือว่าเส้นผมที่หลุดร่วงเนี่ยจะต้องหายไปทันทีแน่นอนนะยังไงเดี๋ยวคุณวันช่วยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเบอร์ค่ะ
ค่ะ
คุณวันเดี๋ยวให้โทรกลับที่เบอร์อะไรของคุณวันคะ
อ๋อเอ่อบอกแล้วค่ะ
ศูนย์ จดไม่ทันค่ะเดี๋ยวขอขออีกครั้งนะคะ
ศูนย์แปดสามค่ะ ศูนย์แปดสามค่ะ
ศูนย์แปดสามค่ะ
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าค่ะ
สามเก้าเจ็ดสามค่ะ
สามเก้าเจ็ดสามนะคะเดี๋ยวทีมงานเราจะโทรกลับไปนะคะพร้อมกับที่จะส่งแชมพูแฟเน็ตไปให้คุณวันลองใช้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคุณวันคุณวันต้องใช้อย่างต่อเนื่องทุกวันนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่เห็นผลแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และช่วงนั้นที่คุณวันได้ใช้แฟเน็ตเนี่ยคุณวันลองเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ที่คุณวันใช้อยู่ไปก่อน
ค่ะ
ค่ะคุณวันมีปัญหาจะปรึกษาอีกหรือเปล่า
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะผู้หญิงผู้ชายมีปัญหาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแต่ว่าในเรื่องส่วนใหญ่ก็มาจากหนังศีรษะที่มัน
ใช่ครับ
แล้วก็เส้นผมมันก็ไม่สามารถที่จะ มีความสามารถทะลุผ่านไขมันชั้นหนังศีรษะได้นะแต่ว่าวันนี้คุณสินชัยคิดค้นค้นพบแล้วกับแฟเน็ตแชมพูแฟเน็ตนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการที่ไปชะล้างไขมันบนหนังศีรษะชะลอในเรื่องของการร่วงของเส้นผมแล้วก็ช่วยในการขึ้นมาใหม่ของลูกผมนั่นเองนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยกันอย่างนี้อีกแล้วก็
ใช่ใช่
เปิดสายนะคะทางบ้านให้สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้อย่างนี้เช่นเดียวกันเพราะคุณสินชัยใจดีมากๆวันนี้นะคะเปิดเลยสิบสายพร้อมที่จะรับคำปรึกษาในเรื่องของอ่าหนังศีรษะและเส้นผมและที่สำคัญนะคะมอบกันไปเลยฟรีๆกับแชมพูแฟเน็ตให้ไปลองใช้กันดูนะคะแต่ว่าตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
ปัญหาผมร่วงผมบาง Farnes แชมพูสมุนไพรช่วยคุณได้แชมพู Farnes ช่วยดีท็อกรูขุมขน รากผม หนังศีรษะ เส้นผม ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ปรับสภาพหนังศีรษะและเส้นผม ไม่ให้แห้งหรือมันเกินไป และบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ควรใช้คู่กับ Farnes Hair Food อาหารหลักสำหรับบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ปัญหาผมร่วงผมบาง Farnes แชมพูสมุนไพรช่วยคุณได้ แชมพู Farnes ช่วยดีท็อกรูขุมขน รากผม หนังศีรษะ เส้นผม ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ปรับสภาพหนังศีรษะและเส้นผม ไม่ให้แห้งหรือมันเกินไป และบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ควรใช้คู่กับ Farnes Hair Food อาหารหลักสำหรับบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ
ค่ะกลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีสายรอเราอยู่เดี๋ยวเราขออนุญาตรับสายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณไพเราะนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะคุณไพเราะมีปัญหาในเรื่องของเส้นผมอะไรบ้างที่จะปรึกษาคุณสินชัยคะ
เออหนังศีรษะจะมันมากอะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะมันมันมากๆเลยเรียกว่ามันมากๆเลย
อายุเท่าไหร่แล้ว
อย่างสระสระเย็นนี้อะนะคะ
ค่ะ
พอรุ่งเช้าหนังศีรษะก็มันแล้วเส้นผมมันด้วย
อื
อืมแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นคนที่มันมากครับ
ม นะในในเรื่องของไขมันไขมันบนหนังศีรษะเนี่ยจะเยอะผิดปกติ
แต่แต่หน้าไม่เป็นสิวอะนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่ามีวิธีแน่นอนค่ะ
แต่
คุณไพเราะค่ะไม่ต้องห่วงเลย โทรเข้ามาวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณสินชัยจะแนะนำวิธีการที่จะช่วยในเรื่องของการลดอาการมันของหนังศีรษะแล้วก็ผมมันแน่นอนนะคะโดยวิธี
ครับ เอออย่างเงี้ยอ่าคุณไพเราะเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบสี่แล้วค่ะ
สี่สี่ผมสั้นผมยาวครับ
ผมแค่บ่าค่ะ
เอาก่อนแค่บ่าแล้วคราวนี้ร่วงเห็นหนังศีรษะไหมครับ
ประบา ค่ะ
ผมผมร่วงจะว่าเห็นหนังศีรษะไหมเนี่ยมันมันก็ไม่ถึงขั้นกับหนังกับกับเห็น เวลาเราหวีเนี่ยมันจะร่วง
แต่ว่าบาง
เป็นคนผมเส้นใหญ่ป่ะครับ
เส้นใหญ่ค่ะ
โอเคครับอ่าแล้วไม่เคยทำไม่ไม่เคยทำสีผม
อ๋อบ่อยค่ะ
อ่าบ่อย
สองเดือนสามเดือนครั้ง
อืม
อ๋ออย่างงั้นก็ไม่ยากครับเพียงแต่อย่างนี้ก็คือใช้แชมพูแฟเนสนะครับสระทุกวันได้ไหมครับ
แชมพูแบเนตสระทุก
ค่ะนี่
ครับ
วัน
เลยที่เรานั่งคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะเป็นแชมพูแฟเนสซึ่งคุณสินชัยเนี่ยต้องอธิบายฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสินชัยเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ผมร่วงมาแล้วค่ะคุณไพเราะแล้วก็ไปพบชาวต่างชาติชาวเยอรมัน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
และนั่นนั่งคุยกันเรื่องของส่วนผสมที่สำคัญเลยที่ช่วยแก้ปัญหานะคะในเรื่องของอผมมันหนังศีรษะมันผมร่วงนะคะผมแห้งแตกปลายก็คือแชมพูแฟเนสที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยนะคะคุณไพเราะขา
ค่ะเอ่อ
ค่ะและแชมพูตัวนี้แหละค่ะจะไปช่วยในเรื่องของการลดอาการมันของหนังศีรษะที่คุณไพเราะเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการที่เส้นผมมันด้วย
เมื่อ เอ่อเมื่อกี้นี้ดูอะค่ะ ดูที่ที่ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยคุณไพเราะก็จะต้องให้เวลากับแฟนเน็ตนิดนึงคือถ้าเดี๋ยวคุณไพเราะจะวางสายเราจะถามเบอร์โทรกลับนะคะเพื่อส่งแชมพูแฟนเน็ตไปให้ลองใช้ดูนะคะแต่ว่าในขณะที่ใช้แชมพูแฟนเน็ตเนี่ยคุณไพเราะต้องไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเลยนะคะเพื่อให้แฟนเน็ตเนี่ยเขาได้แสดงความสามารถให้คุณไพเราะได้เห็นนั่นเอง
ดูแล้ว แล้ว นานแค่ไหนอะคะ
นานแค่ไหนที่จะเห็นผล
นานแค่ไหนคืออย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าเคสของคุณไพเราะนี่ถือว่าถ้าเกิดบอกว่าสระตอนเย็นมันตอนเช้า
สระตอนเช้าอ่า
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นไงก็คือเทคนิคตรงจุดนี้ก็คือขอให้คุณไพเราะใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ขอเทคนิคก็คือสระสองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็แช่
วันละใช่ไหมคะ
ครั้งแรกสระแล้วไม่เห็นฟองไม่เป็นไรล้างออกเลยค่ะคุณไพเราะค่ะแล้วครั้งที่สองสระนะคะจะมีฟองแน่นอนแล้วก็ทิ้งฟองนั้นไว้นั่นแหละค่ะคือฟองของแชมพูแฟนเน็ตเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการชาร์จล้างความมันของหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วใน
อืม
ในในขั้นตอนที่บอกเทคนิคไปแล้วตั้งอกเคยได้ใช้เองเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เห็นว่าผมหรือว่าหนังศีรษะเนี่ยมัน
ลดลง
ลดลงในเรื่องของอาการมันแล้วก็ผมมันผมแห้งผมร่วงอะค่ะ
ใช่ครับ